ต่อไปก็เป็นการฟังธรรมให้เรานั่งสมาธิ นะ ฟังก็ได้นะนั่งสมาธิ เป็นการปฏิบัติ กรรมฐานไปพร้อมด้วยนะ กำหนด สติของเรา อยู่ที่ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะตั้งสติ ไปพร้อมกับการฟังธรรม คือไม่ส่งจิตของเรา ไปนึกคิดปรุงแต่ง ออกไปข้างนอก ให้มีสติ อยู่ที่กายอยู่ที่ใจ เพราะเมื่อเรามีสติ อยู่ที่กายที่ใจ ได้อย่างดีแล้ว นะการ รับรู้ในธรรมะ ก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น นะเป็นของสำคัญ ถ้าจิตของเรามันไม่มีสติไม่มีความสงบ การรับรู้ในธรรมะ นะก็รับได้น้อย เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราเนี่ย มาประพฤติ มาปฏิบัติ ธรรมะนั้นธรรมะก็ไม่ได้อยู่ นะไกลจากตัวเราหรอก นะ รูปธรรมนามธรรมนี่ ทุกคนก็มีอยู่แล้ว นะเรามีรูปธรรมนามธรรมอยู่ แล้วก็มาปฏิบัติ เมื่อเรามาปฏิบัติก็มาเรียนรู้หลักความเป็นจริงนี่เอง นะเพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เราก็เรียนรู้แต่เรื่องที่ เป็นสมมติทั้งนั้นเลย นะสมมติว่ามีเรา มีของของเรา นะมีตัวมีตน มาตลอด เราไม่เคยได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่า นารูปนี้นะก็เป็นสิ่งที่สมมติ ทั้งนั้นเอง ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ย เราไม่เคยได้ยินหรอก เราได้ยินเราก็ไม่เข้าใจ ว่าเป็นอย่างไร แต่เมื่อเรามาปฏิบัติเรามาฝึกหัด จิตของเรานี่ให้มัน มีความสงบขึ้นมานะเราจะเริ่มเข้าใจขึ้น นะเมื่อเราได้ฟังเทศน์ นะฟังธรรมะ นะเราก็จะเข้าใจขึ้นถึงหลัก นะความเป็นจริง ของสังขาร ที่ว่าสังขารเป็นอย่างไร นะให้เรารู้จัก ตามความเป็นจริงอย่างนั้น อย่างสังขารนี้มีความไม่เที่ยง รูปก็ดีนามก็ดี มีความไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นะบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ควรจะยึดว่าเป็นเราหรือเป็นของของเราเนี่ย แต่เมื่อพวกเรา เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ยึดมาตลอดเลย มีคำว่าเรามีคำว่าของของเรา มาตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อพระโสดาบันบุคคลเนี่ยที่ ได้เห็นธรรมะในเบื้องต้น นะ เช่นท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐีหรือนางวิสาขามหาวสิกาก็ตาม หรือพระอริยบุคคลในสมัยพุทธกาลที่เป็นฆราวาสมีจำนวนมาก ที่เข้าใจ หลักความเป็นจริงและก็ยังดำรงชีวิต อยู่ในเพศฆราวาสอยู่ เพียงแต่ว่าเข้าใจหลักของชีวิตหลักของความเป็นจริง ในรูปในนามนี่แหละ ว่ามีความเกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่แล้วก็แตกสลายไป เป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ แต่เมื่อคนเรานี่เกิดขึ้นมาแล้ว หลวงพ่อชาท่านก็บอกว่าคนเราเกิดขึ้นมาแล้ว นะ ไม่ปรารถนา ที่จะตายจากโลกนี้ไป แต่ว่าปรารถนา จะเกิด เมื่อมีความปรารถนาจะเกิดขึ้นมานะความแก่ความเจ็บ นะความตายก็ต้องมี นะต้องมีหลีก ไปไม่พ้นแน่นอนนะ แต่เราเมื่อเราเห็นคนเกิดมาเราก็ดีใจ แต่ว่าความแก่ความเจ็บความตายมันก็ตามมาด้วย นะทุกขณะ อย่างเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ เรียกว่า นะผ่านไปแล้วหนึ่งวันนี่ ร่างกายสังขารเราก็เสื่อมไปแล้วอีกหนึ่งวัน เดินทางใกล้ ความแก่ความเจ็บความตายใกล้เข้าไปเรื่อยๆ นะอีกหนึ่งวัน อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรา ได้มาปฏิบัติก็คือจะได้มา พิจารณา นะมาหาความรู้ความเข้าใจหรือมาฝึกจิต ของเราให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ เรียกว่าให้จิตของเราเป็นพุทธะเกิดขึ้นมาให้ได้ ไม่มากก็น้อย เพราะธรรมดาว่าอวิชชา ตัณหาอุปทานนี่ นะครอบงำจิตของเรามา นานนับภพนับชาติไม่ถ้วนละ นะว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติ นะนับไม่ได้ มาต่อสงสารมาเริ่มต้นตรงไหนเราเกิดมาครั้งแรกมีกิเลสเมื่อไหร่ เราไม่รู้ละ นะมันนานมากเหลือเกิน นะ มีชาติที่แล้วนะก่อนนั้นก่อนนั้นก็มีเรื่อยไป นะ เราก็เรียกว่าถูกอวิชชาตัณหาอุปทานมัน ครอบงำจิตของเราพาจิตดวงนี้แหละ เวียนว่ายตายเกิดภพน้อยภพใหญ่ไปเรื่อยไป ไม่หยุด และถ้าเราไม่มาปฏิบัติไม่มาฝึกจิต ข้างเราอีก อวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ย นะที่เป็นกิเลสก็จะพา จิตดวงนี้แหละมันไปเกิดไปตาย นะ นับภพนับชาติไม่ถ้วนเหมือนกัน นะในในภพชาติข้างหน้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามาฝึก เรามาปฏิบัติ เพื่อจะมาพัฒนาเพื่อให้จิตของเรามีความรู้ เอาชนะความหลง นะในจิตใจ นะของเราให้ได้ ไม่มากก็น้อย นะจิตใจที่มันมีความหลงอยู่มีความยึดอยู่ นะก็เรียกว่าจิตมันยึดอยู่ในกายเนี่ย เมื่อมันยึดมากมันก็หนัก นะมันก็หนักเราจะรู้สึกหนักขึ้นมาแล้ว นะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำจิตของเราให้สงบได้ปล่อยวาง ในกายสังขารนี้ได้ มากำหนดรู้ลมหายใจเข้า นะลมหายใจออกเนี่ย จนจิตสงบ นะเป็นสมาธิมีความตั้งมั่นขึ้นมานี่ นะเราจะเห็นแปลกแตกต่างจากเดิมทีเดียวซึ่งเราไม่เคยรับรู้มาก่อนเลย นะจิตเมื่อสงบเข้ามาแล้วเนี่ย เรานั่งอยู่นี่นะมืออาจจะหายไป เท้าอาจจะหายไป นะร่างกายเนี่ยอาจจะหายไปครึ่งนึง หรือว่าร่างกายทั้งร่างกายนี้เนี่ยมันหายไปเลย นะมันเบาขึ้น เรานั่งอยู่ก็เหมือนกับเรานั่งอยู่ลอยอยู่ในอากาศนี่แหละในความรู้สึกเป็นอย่างนั้น ในขณะนั้นน่ะเราจะเห็นว่าจิตของเรามันมี ความสงบความอิ่มใจความสุขใจ นะบอกไม่ถูกเลย นะบอกไม่ถูกว่าอาการที่เราเป็นน่ะมันเป็นอย่างไร จะบอกให้คนอื่นรู้ทราบ ที่เรามีความรู้สึกอยู่ก็รู้ไม่ได้ เนี่ยนะธรรมะ เป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าจิตของเราสงบ นะเราปล่อยวางในกายสังขารนี้เพียงชั่วคราวเนี่ย เราก็จะได้รับรสของธรรมะเนี่ยว่ามีความสงบอย่างนี้ นะ เป็นรสที่เราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ในจิตใจของเรา และเมื่อเราประพฤติปฏิบัติหรือหมั่นฝึกอบรม ดวงจิตตรงนี้ให้มีความสงบ นะขึ้นไป เรื่อยๆแล้วหนอวิตกวิจาร ปิติสุขเอกัคคตา วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตานั้นน่ะ นะ เป็นองค์ที่เราก็ทราบกันว่าเป็นองค์ของสมาธิ นะของปฐมฌานเนี่ย ที่พวกเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยนะวิตกยกลมหายใจ ขึ้นมาเป็นอารมณ์แล้ว นะรู้จักว่าลมนี้เป็นยังไง แต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่เป็นความคิดนึกปรุงแต่งนะ นะเป็นความรู้ ขึ้นมา เมื่อเรารู้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องสงบ เราเห็นว่าปิติความอิ่มใจ มีน้ำตาไหลมีกายที่มันโยกโครงกายที่สูงใหญ่ขึ้นมานะหรือว่า เราอาจจะมีขนลุกขนชันเกิดขึ้นมานะมีความเย็นในใจของเราทั้งหมดก็ได้ จิตมารวมแน่นก็ได้ นะหลายสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้นกับ นักปฏิบัติก็อย่าไปสงสัย อันนี้ก็คือว่าจิตเริ่มที่จะสงบเข้ามานะเป็นสมาธิ ก็จะมีปิติเมื่อปิติมันเกิดมากๆขึ้นเนี่ย นะมันจะมีความสุข ปิตินี้มันเกิดมากขึ้นมาแล้วมันก็ พักนิดหน่อยก็ได้ นะไม่รับประทานอาหารมันก็รู้สึกอยู่ได้นะนั่นเรียกว่าปิติมันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง จิตของเรานะร่างกายมันจะไม่ต้องการอาหารนะ นะสามวันสี่วันเจ็ดวันก็อยู่ได้ด้วยปิติแห่งธรรมะ ที่เกิดขึ้นในใจเพราะเราได้ฝึกหัดปฏิบัติจิตของเราให้สงบนี่ มันก็เกิดขึ้นมาได้ เมื่อจิตของเรามันสงบขึ้นไปลึกซึ้งอย่างเงี้ยจากที่เราเริ่มดูลมหายใจนั่นแหละ นะละเอียดไปเรื่อยละเอียดไปเรื่อยในที่สุดแล้ว นะจิตมันก็สงบนิ่งขึ้นมา มิตกวิจารปิติสุขเอกัคตา นะที่ว่าเป็นองค์ของฌานมันก็รวมกันมานะเป็นหนึ่ง นะเป็นเอกัคตาจิต เอกัคตารมณ์รวมกันเป็นหนึ่งขึ้นมานี่วิธีการปฏิบัติ ให้เกิดสมาธิขึ้นมาเนาะความตั้งใจ มั่นชอบ เราที่พวกเราเริ่มกัน จะเดินยังกรมก็ดีนะ การเคลื่อนไหวไปมาก็ดีที่มีสติอยู่ มีสติความระลึกรู้อยู่นั่นแหละมันจะต่อเนื่องเข้ามาเอง นะสติก็ดีสมาธิก็ดี นะมันเป็นธรรม อยู่ในบทเดียวกันจะต่อเนื่องเชื่อมโยงเข้ามา เมื่อจิตของเราในสงบได้ดีแล้ว เราก็อาจจะเพลิดเพลินในความสงบไปบ้าง มีความอิ่มใจมีความสุขใจ นะ เราจะทำการงานใดอยู่ก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอะไรหรอกเพราะว่า นะสมาธิจิต นะมันมีอยู่ นะรักษาจิตของเราอยู่ เราก็จะต้องมาพิจารณาละ นะพิจารณาอันนั้นเป็นความสุขอันเกิดขึ้นจาก สมาธินี่เราต้องมาพิจารณามาค้น มาพิจารณามาค้นคว้า ดูว่า กายนี้เนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา นะ ทำไมเราจึงว่าเป็นตัวเรา ก็พิจารณา เมื่อพิจารณาไปทีละสัตว์ทีละส่วนขึ้นมาแล้ว นะก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นมาทีเดียว ว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวเราของเรานั้นน่ะแท้จริงไม่มี เกิดจากธาตุทั้งสี่มารวมกัน นะธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ย มารวมกันขึ้นมาแล้วนะก็เรียกว่าเป็นกาย สมมติว่าเป็นกายสมมติว่าเป็นคนสมมติว่าเป็นสัตว์ นะเมื่อจิต มีสติพิจารณาอย่างนี้ปัญญาก็เกิดขึ้นมา เห็นแจ้งชัดขึ้นมาเรียกว่าเป็นปัญญา นะภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาเกิดจากการภาวนา ปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟัง เราศึกษาเราเรียนมาก็อย่างหนึ่ง นะปัญญาที่เรามาคิดพิจารณาอีก นะว่าร่างกายเนี่ยมันจะใช่ตัวเราไหม เออค้นคว้าหาดู ก็เข้าใจว่าไม่ใช่ตัวเรา แต่มันก็ยังจะละอุปทานที่มันอยู่ลึกๆในจิตใจฝังแน่นอยู่นั้นยังไม่ได้ ส่วนภาวนามยปัญญานี้ ก็เห็นแจ้งชัดขึ้นมาแล้ว นะก็ไม่ได้คิดนะ มันเกิดความรู้ขึ้นมานะ เกิดความรู้นะความรู้นี่ ไม่ได้คิดละ นะมองขึ้นมาแล้วเกิดความรู้ขึ้นมาว่า ร่างกายนี่ไม่ใช่ตัวตนจริงๆมันเป็นความรู้ขึ้นแจ้งชัด ขึ้นมาอย่างนี้นี่ก็ว่าเริ่มต้น ที่เราจะเข้าใจในธรรมะ หรือเราจะเห็นธรรมะ อย่างแจ่มชัดขึ้นมาจะมีศรัทธา ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธศาสนา นั้นในเบื้องต้น นะที่พวกเราเข้ามาประพฤติปฏิบัติ นะฝึกหัดจิตของเรา นะ ให้มีความดีความงามเกิดขึ้นมานี้ นะจึงเป็นสิ่งที่ สำคัญมาก นะถ้าเราไม่ฝึกไม่หัดแล้วเนี่ย เป็นยังไงจิตมันก็ ไปสู่ที่ต่ำอยู่เสมอละ เมื่อเรามีอารมณ์เข้ามานะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยรับรู้อารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เข้ามาแล้วใจก็วิ่งไป ใจเกิดความทะยานอยาก นะใจเกิดความโลภใจเกิดความโกรธใจเกิดความหลง นะอยู่อย่างนี้เรื่อยไปละ นะไม่จบไม่สิ้น เราก็ไม่รู้จักหนทางที่จะออก จากความโลภความโกรธความหลงด้วย ในคราวนี้เมื่อเรามาฝึก นะปฏิบัติ มาทำจิตให้สงบมาพิจารณานี่ นะสติของเราก็จะดีขึ้นสติ ธรรมปัญญาธรรม เกิดขึ้นมาก็ชนะความโลภโกรธหลงได้ นะโดยเบื้องต้นมันก็ยังยากลำบากอยู่ในการฝึก ให้จิตสงบเนี่ยนะเราต้องอาศัยความอดทนก่อน นะความเสียสละ นะความอดทน ตัวตนของเรา นะเราเป็นคนที่เคยพูดมากๆเราก็มาพูดน้อยๆ เออมานอนน้อยๆมาทานน้อยๆอย่างเนี้ยนะมาฝึกละ ฝึกจะได้รู้จักว่ามันเป็นอย่างไร ในชีวิตของเราในชีวิตเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยสองมื้อนี่เราก็อยู่ได้ หรือพระท่านฉันมื้อเดียวท่านก็อยู่ได้ นะ พอเพียงในการประพฤติปฏิบัติ ในขณะที่เรามาปฏิบัติธรรมมามาฝึกนั่นเองเนี่ย นะมาฝึกใจนะจิตที่ฝึกดีแล้วนี่ย่อมจะ นำความสุข นะมาให้กับเรา จิตที่ยังไม่ได้ฝึกนี่มันก็เป็นจิตที่จะวิ่งไปกับอารมณ์ทั้งนั้นเลยตามอารมณ์ นะตามอารมณ์ จิตที่ตามอารมณ์ไปเรื่อยอารมณ์ที่ตั้งแห่งความโลภก็เกิด จิตก็เป็นด้วย อารมณ์ที่ตั้งแห่งความโกรธจิตก็โกรธด้วยอารมณ์ที่ตั้งแห่งความหลงจิตก็หลงไปด้วย นะมันจะเป็นอย่างนี้แหละตั้งแต่เรารู้สึกขึ้นมา ว่ามีตัวเราของเราเนี่ยอย่างนี้ตลอดไป นะเราจะแก้ไขไม่ได้ นั้นองค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงสอนวิธีการแล้ว พระองค์ตรัสรู้แล้วนะรู้วิธีการประพฤติปฏิบัติ ที่จะเอาจิตนี่ออกจากกิเลสได้แล้ว นะก็มา มาบอกมาสอนเทศสอนว่าจะเกิดพระสงฆ์ขึ้นมาในพระพุทธศาสนานะพวกเราเกิดมาอยู่ในพระพุทธศาสนายังทันอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า นะเรา ก็นับว่ามีโชคมีวาสนา ที่เกิดมาทั้งร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ถึงพร้อมแล้วก็มาปฏิบัติ นะมาปฏิบัติเมื่อมีโอกาส มีเวลาสังขารมันก็ยังอำนวยให้อยู่เนี่ย นะต้องพยายามนะมาฝึกหัดพิจารณาดิ นะพิจารณานะเดินจงกรมนั่งสมาธิ นะดูใบไม้นะมันร่วงหล่นลงไปก็น้อมมาพิจารณาให้ไปเห็นเป็นธรรมะ จิตของเราสงบเนี่ยมันก็มอง นะสภาวะรอบข้างเราเนี่ยก็เป็นธรรมะน้อมกลับมา พิจารณาให้เกิดขึ้นที่ใจ ของเราได้ ฉะนั้นพวกเรานี่นะทุกๆคนนะก็ตั้งใจว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกละนะเป็นวันปรับตัวขึ้นมาแล้ว นะยังเหลืออีกในอีกสองวัน นะที่เราจะได้ฝึกหัด นะปฏิบัตินะพระกรรมฐานกัน ให้เรามีสติมากๆนึกคำบริกรรมมากๆแทนที่เราจะพูดมากๆเราก็นึกพุทโธพุทโธในใจมากๆเมื่อนึกพุทโธก็ดีธัมโมสังโฆในใจมากๆนั่นแหละ นะใจของเราเมื่อถูกอบรม ด้วยอารมณ์ของกรรมฐานแล้วมันก็สงบนิ่งขึ้นมา เราถึงจะทราบชัด นะว่าคำสอนของพระเจ้านั้น มีผลจริงๆนะแก่เราที่เราได้นับถือกล่าวถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินั่นแหละเราจะเห็นผลขึ้นมา ในใจของเราเอง เมื่อเราเห็นผลในใจของเรามาเองนะเราจะกราบลงไปเราก็พบพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้านะในใจของเราเพราะว่าใจของเราเป็นสักขี เป็นพยาน ในการประพฤติปฏิบัติขึ้นมาเองนะไม่มีใครบอก นะเพราะฉะนั้นพวกเรา ทุกๆคน มีโอกาสดีว่าเรามาสำรวมกาย สำรวมวาจาที่เป็นศีลนะเราก็เคยมีศีลห้ากันเป็นปกติ ในวันปฏิพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็มาบวชเนกขัมมะ นะมาถือซึ่งศีลอุโบสถ นะถือศีลแปด สำรวมกายวาจาของเราให้มันยิ่งขึ้นไปอีก อานิสงส์ของศีลนี่ว่าศีลนะสุขติงยันติ มีความสุข มีความสงบ สีเลนะโภคสัมปทา นะศีลนั้นเป็นโภคทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติใช่ไหมเป็นนิพพุติงยังไงก็เกิดความเย็นขึ้นมา เย็นกาย เย็นวาจาส่งผลให้เรามีโอกาสฝึกสมาธิ ก็เกิดเย็นทางด้านของจิตใจที่สงบ ระงับจากนิวรณ์เครื่องกังกั้นจิต ไม่ให้บรรลุคุณงามความดี นะมีกามฉันทะอภยบาทินะมิทะอุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉานี่แหละนะมันเกิดขึ้นในใจเราก็ควบคุม นะจิตใจของเราโดยการที่เรามีสติ นะขึ้นมาให้มาก นะรวมแล้ววิธีการต่างๆนะจะหลายวิธีการหลายๆสำนักก็คือมีสติ นั่นเองนะมีสติเข้ามา รู้จากการเคลื่อนไหวไปมาของร่างกาย นะมีสติ ยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิดมีสติของเราไว้ให้ต่อเนื่อง เมื่อสติของเราต่อเนื่องเป็นอันเดียวแล้วเนี่ยสติมันอยู่ในใจ นะกำกับใจแล้วจะเป็นสติสัมโพชฌงค์ เป็นองค์ที่พวกเราจะตรัสรู้ขึ้นมาได้ นะมันจะรวมกัน พูดไปอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสมมติหรือเป็นปริยัติขึ้นมาแต่เมื่อเราปฏิบัติแล้ว นะสิ่งเหล่านี้เราก็วางไว้ก็มีสติที่จะดูรู้อยู่ นะเอาชนะความรู้สึก ที่อยู่ในจิตใจของเราที่มันวุ่นวายที่มันฟุ้งซ่านให้ได้ บางครั้งมันคิดมากก็คิดวันนี้มันตายแล้ว นะวันนี้มันจะต้องตาย เราก็ไม่ปรุงแต่ง อะไรไปในอนาคตพยายามไม่มี สติอยู่ในปัจจุบัน ในวันนี้ในเวลานี้นะว่าเราเกิดมาแล้ววันนี้เราอายุกี่ปี กี่เดือนกี่วันนะเราก็ต้องพิจารณา อย่างนี้เรื่อยไป นะซึ่งวันนี้ก็เรียกว่าจะมี นะ ประธานสงฆ์เจ้าวาดก็จะได้มา เทศนาได้สอนนะอีกหลายองค์เหมือนกันเพราะบางองค์ท่านอาจจะต้องกลับ นะวัดของท่านในวันพรุ่งนี้ก็มี ก็คิดว่าปกติพรุ่งนี้ก็จะมีเทศนะ อาจจะมีเทศได้หลายๆกันวันนี้ก็คงจะเริ่มเริ่มไปก่อนนะเริ่มเริ่มไปก่อนอาจจะดูเวลาประมาณสัก เออห้าทุ่มหรือห้าทุ่มครึ่งก็ได้นะดูว่าพวกเราจะ มีความอดทนกันได้พอสมควรแค่ไหน นะก็ จะได้จัด ท่านขึ้นประเทศมาสอน ไม่อุบายวิธีต่างๆ ที่รับการฝึกหัด ปฏิบัติปฏิบัติมาจากครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ชาก็ดีหรืออยู่ที่วัดมาบจันทร์นี่ก็ดี นะก็จะได้มาถ่ายทอด แนวปฏิบัติหรือเก็บความรู้ ในการภาวนานะซึ่งแต่ละองค์ก็อาจจะ มีวิธีการนะที่จะทรมานกิเลสที่จะฝึก จิตให้สงบนี้นะแตกต่างกันไปบ้างแต่ก็เพื่อรวมเข้ามานะให้จิตนี้มันสงบเท่านั้นเองเป็นของสำคัญ ถ้าจิตสงบแล้วเราก็จะเข้าใจ นะเป็นยังไง มันจะไม่วุ่นวายจะไม่สงสัย ในหลักการปฏิบัติ นะรวมกันแล้วก็อยู่ในศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ นะเราจะไปที่ไหนนะไป เอ่อที่ไหนในโลกนี้นะมันเป็นอันเดียวนี้ทางสายเอกสายเดียวนี้ นะสอนโดยพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวไม่มีอันอื่น นะหลักของศีลสมาธิปัญญาเองในเบื้องต้น เราก็ต้องเรียกว่านะมีความเชื่อ มีศรัทธาในการปฏิบัติในหลัก นะของพระกรรมฐานที่เราได้ ดำเนินและทำอยู่นะไม่สงสัย อย่างเราจะพิจารณาในร่างกายสังขารร่างกายจะถูกวิธีการไหม นะก็ถูกทั้งนั้น เราจะพิจารณากายให้สงบก็ได้ พิจารณากายก้อนนี้เป็นก้อนอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดความสงบ เกิดความปิติใจสุขใจสงบใจขึ้นมานะก็เรียกว่าเป็นปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ นะสมาธิที่ตั้งมั่นดีแล้วพิจารณาเกิดความรู้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นวิปัสสนา นะต่อเนื่องเชื่อมโยงอันเดียวกันนี้แหละ นะเราก็จะเข้าใจว่า เกิดจากการประพฤติปฏิบัติที่ต่อเนื่อง เชื่อมโยงไม่สงสัย ขอให้เราทำจริงๆ มุ่งมั่นปฏิบัติจริงๆนะอยู่ในอารมณ์กรรมฐานที่เราภาวนานั้นน่ะจะหลายอย่างก็ได้ในเบื้องต้น พุทโธอย่างเดียวไม่อยู่บางครั้งบางเวลากับความตาย บางครั้งมันเกิดโทสะมากก็ใช้เมตตาพรหมวิหาร อย่างนี้ก็หมุนเวียนกันที่จะเอาชนะอารมณ์ชนะความรู้สึกขึ้นมาให้ได้ก่อน เมื่ออารมณ์จิตของเราสงบแล้วเราชำนาญในกรรมฐานบทใดนะคราวนี้ เราก็นึกคำบริกรรมภาวนาในกรรมฐานบทนั้นมากๆนะให้มากๆขึ้น ก็จะสงบระงับจิตจะสงบระงับ ได้ดีขึ้นนะได้ดีขึ้นหรือในโอกาสที่เรานั่งอยู่นี้เนี่ย นะบางครั้งเรานั่งมันเมื่อยเราจะไปเดิน นะรอบๆบริเวณนี้ฟังก็ได้นะก็คงได้ยินอยู่ชั้นล่างบนเดินก็คงจะได้ยินละอาจจะไม่ต้องนั่งได้ตลอด นะมันเมื่อยมากมันเหน็บชาเกิดขึ้นมาก ทุกขเวทนามากก็อาจจะเปลี่ยนอิริยาบถนะไป ด้านนอกมันก็ได้นะตามโอกาส ตามเวลาก็ขอให้ตั้งใจซึ่งอาตมาก็คงจะนะ มาพูดหรือให้โอวาทนะเพียง ย่อๆซะก่อนถึงหลักปฏิบัติหรือเน้น ในหลักปฏิบัติให้เข้าใจ ชัดแจ้งขึ้นว่าเราปฏิบัติอย่างนี้ นะก็จะได้ผลเกิดขึ้นมา ในจิตใจของเรา ในเบื้องต้นนักปฏิบัติทุกคนก็สงสัย นะอาตมาเองปฏิบัติมันก็สงสัย นะค้นคว้ามาหาตำรามา ศึกษามาอ่านอานาปาก็ดี นะสติปัฏฐานสูตรก็ดีเราก็อ่านนะ เราก็รู้เนี่ยแต่เราไม่ได้ทำไปจริงๆเนี่ยมันก็ ผลมันก็ไม่เกิด นะอาศัยศรัทธามีความเชื่อในครูบาอาจารย์ นะในหลวงปู่ชาแล้วแล้วก็มุ่งปฏิบัติ ตามแนวที่ท่านสอน นะตามแนวที่ท่านสอนท่านบอก มาบางครั้งก็เดินจงกรมอยู่ ก็คิดเอ๊ะทางไหนน้อ มันจะเป็นทางที่ตรงจริงๆ ทางที่จะทำให้เรารู้จริงๆ นะถ้าเราเข้าใจในทางนั้นน่ะ เชื่อมั่นเราก็จะทำให้เต็มกำลังของเรา อืมหนุ่มครั้งหลวงปู่ชาก็เทศขึ้นมาพอดีว่า เออ จิตที่เราไม่ยินดีไม่ยินร้ายนะในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั่นแหละ นะ ที่อารมณ์ทั้งหลายเข้ามาสู่ใจแล้วเราพิจารณาไม่ยินดีไม่ยินร้าย ตรงที่ไม่ยินไม่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนั้น นะเป็นทางปฏิบัติที่ถูกต้อง ไม่มีภพไม่มีชาติ จับหลักปฏิบัติตรงนี้ได้ละ เราก็ดูใจของเราแล้วกันว่าถ้าใจยินดี ก็เป็นกามาสุขาริกานุโยโคยินร้ายก็เป็นอัตตากิลมัฏฐานุโยโคเห็นไหมเราก็จะมา พิจารณาที่ว่าเออมันยินดีเพราะอะไรยินร้ายเพราะอะไร ฝึกจิตของเราพิจารณาไม่ยินดีไม่ยินร้าย โดยอบรมจิตให้สงบเป็นสมาธิ โดยพิจารณารูปนามแล้วปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นนะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นตัวเราของเรา เมื่อเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนั้นแหละนะเราจะได้เห็นธรรมะ เข้าใจธรรมะนะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นสมมติขึ้นมาตนเอง นะเป็นสมมติแล้วเราเห็นสมมติตามความเป็นจริง นะจิตก็เรียกว่าวิมุตติ หลุดพ้น นะหลุดพ้นจากความยึดความถือ นะที่เราเคยเห็นว่าเป็นตัวตนเราเขาอันนี้ว่าเป็นสักกายทิฏฐิ นะเราเรียกว่ามีความเห็นที่ดิ่งลึกที่ผิดเห็นเป็นตัวเป็นตนอย่างเดียวมันก็ต้องเปลี่ยนความเห็นขึ้นมานะนำมาปฏิบัติก็ต้องเปลี่ยนความเห็นทีละน้อยลดละความเห็นแก่ตัวทีละน้อยละน้อยไปเนี่ย เมื่อเราลดละความเห็นแก่ตัวได้ทีละน้อยแล้วนะความเห็นผิดมันก็จะถูกลดละไปด้วยจนเกิดปัญญาขึ้นมานั่นแหละแจ้งชัดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ศีลปตปรมาสมันจะถูก นะทำลายไปโดยอริยมรรคที่รวมตัวกันเป็นมรรคสมังคีนั่นแหละ ในเบื้องต้นนี่แหละแต่ในเบื้องต้นนี้เราก็ต้องทำจิตเนี่ยมันสงบไม่ได้ จิตการทำจิตให้สงบก็ยากอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่เมื่อสงบแล้วจะรักษาความสงบให้อยู่ก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก แต่ว่าไม่เกินวิสัยของพวกเรา นะไม่เกินวิสัยของพระภิกษุสามเณรตลอดจนญาติโยมนี้ก็ทำได้ นะปฏิบัติได้ถ้าเราตั้งใจตั้งใจฝึกตั้งใจ ที่จะเรียนรู้ตั้งใจที่จะภาวนาเนี่ย นะพวกเราก็จะต้องนะรับรู้หรือว่าเข้าใจได้ นะในธรรมะพอสมควรทีเดียวเมื่อสมาธิมันตั้งมั่นขึ้นมา มีปิติมีสุขขึ้นมาแล้วพิจารณานะเห็นแจ้งชัดในกายนี่แหละ นะสักแต่ว่ากายนั่นแหละการเราจะได้เห็นธรรมะ เราก็จะเห็นพระพุทธเจ้า เราก็จะเห็นว่าใจมันจะเป็นพระสงฆ์เกิดขึ้นมาเองในเบื้องต้นนะ นะในเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นนั่นก็พิจารณาให้มันลึกซึ้งขึ้นไปอีกให้เห็นชัดขึ้นไปอีกค่อยๆละ นะความโลภโกรธหลงขึ้นไปเรื่อยนะจนเห็นแจ้งชัด เข้ามาในใจเราพิจารณาแล้วปล่อยวางในรูปในนามได้นะนั่นแหละเป็นวิธีการที่เราจะปฏิบัติเพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจเมื่อท่านครูบาอาจารย์ขึ้นมาเทศให้กำหนดสติของเรา รู้ที่ลมหายใจนี่แหละ นะเราก็ได้ยินเสียงไปด้วยจะรู้เรื่องเข้าใจชัดหรือไม่ชัดไม่เป็นไรให้สติเราอยู่กับลมหายใจอยู่กับกายหรือคำภาวนาพุทโธนี่แหละ จำได้หรือจำไม่ได้ในคำเทศก็ไม่เป็นไร ให้จิตของเราสงบไว้ก่อนนะมันก็จะเข้าไปเอง ในจิตใจของเรานะก็ขอให้ตั้งใจที่จะศึกษาหรือตั้งใจที่จะฟังธรรมะถือว่าเป็นภาคปฏิบัติไปในตัว นะให้ตั้งใจเจริญพร